โอ๊ยเช้าตรู่แล้วเว้ยมึงโอ้โฮพร้อมจะไปโรงเรียนแล้ววันนี้ก็เปิดเรียนวันแรกด้วยโอ้โฮมาเดี๋ยวเราไปหาแม่เราสักหน่อยตอนนี้ก็น่าจะ6โมงเช้าแล้วแม่เราน่าจะตื่นแล้วนี่ไงแม่ทำกับข้าวเอาไว้ให้เรากินแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะเปิดเรียนวันแรกนั่นเองวันนี้เป็นการเปิดเรียนวันแรกของเรากับโรงเรียนใหม่ด้วยไม่รู้ว่าจะได้เจอเพื่อนดีๆแบบไหนบ้างไหมเราแอบไปทำการบ้านมานิดหน่อยแล้วด้วยว่าวันนี้เราไปโรงเรียนเนี่ยเราจะเจอกับเพื่อนแบบไหนกันบ้าง วันนี้เดี๋ยวเรารอดูเลยว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเจอแบบไหนบ้างแต่ละกลุ่มจะมีอะไรบ้างนะเราแอบทำการบ้านมาเล็กน้อยจากเพื่อนที่เขาเคยเรียนโรงเรียนนี้มาและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้ description ในกันด้วยนะครับโอเคมานี่โอ้โหกับข้าวแม่ก็คืออร่อยเหมือนเดิมเลยวันนี้เราจะได้รีบไปโรงเรียนและไปโรงเรียนวันแรกเราจะไม่สายเด็ดขาดเลยเป็นโรงเรียนวันแรกเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากเราจะได้ไปแบบเช้าๆแม่ก็ได้แบบว่าให้ป้านวลมารับเราแล้วเนาะเดี๋ยวเรารอป้านวลหน้าบ้านเราเลยแล้วกันอุ้ยมันยังดึกอยู่เลยไหมเนี่ยทำไมบรรยากาศมันยังดูมืดๆครึ้มๆเลยอุ้ยสวัสดีน้องหวานสวัสดีโอ้โหอันนี้เป็นนักเรียนสาวไฟแรงน้องน้ำหวานนะโหสวยมากเลยเนาะใส่เสื้อกันหนาวสีชมพูด้วยบ้าหรือเปล่าหน้าร้อนใส่เสื้อกันหนาวสีชมพูเดินไปเดินมาแดดยังไม่ออกเลยไม่ร้อนบ้าบอใส่อะไรเดินไปเดินมาอยู่เนี่ย มาเดี๋ยวเรารอป้าหวานมารับกันเลยแล้วกันเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็6โมงกว่าแล้วจะ6โมงครึ่งแล้วป้าหวานเมื่อไหร่จะมารับเราสักทีเนี่ยระหว่างนั่งรอป้าหวานเดี๋ยวเราขอเช็คโทรศัพท์เราสักนิดนึงแล้วกันว่ามีใครอุ้ยติดต่อเรามาบ้างไหมจากโรงเรียนเก่าเราขอเช็คสักนิดนึงแล้วกันขอนั่งดูนั่งเลื่อนดูสักหน่อยโซเชียลตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วข่าวทองแม่ตุ๊กก็กำลังดังนะช่วงนี้เนี่ยวิได้ไงป้าหวานมาแล้วโอ้โหไปเลยไปเลย
เข้ามารับหนูแล้วขึ้นรถมาเร็วไปโรงเรียนกัน
ไปขึ้นรถไปโรงเรียนกันอุ้ยนี่ไงป้าหวานคนที่แม่เราบอกไงคนที่มีผัวมา80คนแล้วเนี่ยโอ้โหแบบป้าเป็นไอดอลมากเลยอะ
ป้าป้ารอด้วยป้า
ให้ข้อความหายไปโอเคค่ะ
ไปโรงเรียนกันเลยป้าหวานขับรถเร็วๆหน่อยเนี่ยโอ้โหจะถึงโรงเรียนไหมเนี่ยจะ8 โมงแล้วเนี่ยจะได้โอ้โหเข้าแถวเคารพธงชาติกับเขาไหมวันแรกวันนี้นะเปิดเรียนวันแรกเนี่ยนี่ก็ยังมามัวแต่งหน้าอะไรอยู่เนี่ยขึ้นรถไปได้แล้วมั้งโอ้โหจะปั่นจักรยานไปเองอ๋อโอเคแล้วแต่ท่านเลยท่านเจริญทางธรรมในส่วนไหนท่านก็ไปในส่วนนั้นของท่านเถอะโอ้แต่งหน้าไปด้วยขับรถจักรยานไปด้วยเธอก็เลิศเอินเนาะบางทีเนี่ยมาถึงโรงเรียนกันแล้วหุยคุณครูนารีสวยมากหูแต่งหน้าฉ่ำมากขนตาสะพรึงหนึ่งชิวมากสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยเสียงคุณครูหวานมากเลยอะคุณครูกินน้ำตาลมากี่แก้วครับวันนี้เช้านี้อะ
10ช้อนค่ะ
ว้าวเบาหวานแดกนะครับคุณครูระวังตัวดีๆด้วยนะ ไปเดี๋ยวขอไปหาข้าวหาปลากินหน่อยแล้วกันเช้าตรงเช้าตรู่แบบนี้หิวข้าวแล้วด้วยสวัสดีครับป้าออมวันนี้มีอะไรบ้างอะวันนี้มีอะไรให้แบบผมกินบ้าง
สวัสดี สวัสดีจ้า มีผัดกะเพราเลยจ้าแนะนำ
ผัดกะเพราเหรอมีเป็นผัดกะเพราอะไรบ้างครับไก่กับหมูใช่ไหมถ้าเพิ่มไข่ดาวนี่จะเท่าไรเหรอครับป้าออม
50จ้ะ
โอ้โฮป้าขายสร้างที่ดินเหรอครับป้าจะเอาไปซื้อที่เหรอป้า
<chuckles>
<chuckles> อ๋อไม่เป็นไรครับราคานี้ก็โอเคเนาะโอเคครับป้าเอา1จานแล้วกันครับผมป้ามีน้ำขายไหมอะผมเพิ่งมาโรงเรียนนี้ครั้งแรกเลย
มีจ้า
ป้ามีน้ำอะไรบ้างอะวันนี้ผมไดเอตผมอยากกินน้ำเปล่างั้นขอเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับ
เอาน้ำอะไรดี จ้า
ป้าเร็วๆหน่อยนะครับข้างหลังเขาจะเอาหนังสือตีผมแล้วเขาผมว่าผมสั่งนานเกินไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยต่อแถวกันเรียงรายเลยเนี่ยป้าจะเผาร้านตัวเองเหรอครับโอ้โฮมันดูไหม้หมดแล้วนะป้าเป็นร้านอาหารทำสดใหม่เวอร์
ใส่ถุงให้แล้วนะ
ครับขอบคุณครับโอ้โฮนี่ไงได้แล้วมาโรงเรียนวันแรกเนาะก็ต้องกินข้าวคนเดียวอะเศร้ามากเลยกูมึงเป็นสายไลฟ์สดเหรอมาเดินอะไรผ่านหน้าผ่านตากูเนี่ย
<chuckles>
มาโรงเรียนใหม่แบบนี้เข้าถ้ำเสือเราก็ต้องศึกษากันหน่อยว่าเสือแต่ละตัวเนี่ยทำยังไงถึงเขาจะเลือกเราไปเป็นเพื่อนและเราจะได้เลือกคบเพื่อนที่ดีด้วยตอนนี้เราก็อยู่ม.6 แล้วมันอาจจะเป็นการปูเส้นทางเราไปก็ได้ในการไปสู่มหาลัยที่ดีเราจะต้องเลือกคบเพื่อนสักหน่อยแล้วหลังจากที่เราทำการบ้านมาสักนิดสักหน่อยเราจะมาดูกับกลุ่มแรกที่นั่งข้างเรากันเลยละกันกลุ่มนี้กลุ่มเด็กสาวมั่นสุดสวยฉายาเน็ตไอดอลผู้ติดตามมากกว่า 500,000 น้องกันมิ้นท์การ์ตูนสาวมั่นประจำโรงเรียนเราเลยแหละสวยกันซะด้วยแต่ละคนต่อมาก็คงจะขาดไปไม่ได้หรอกกับแก๊งเด็กเรียนดีกรีหัวหน้าห้องที่เราจะไปอยู่คนนี้แหละเราบอกได้เลยว่ามีแต่เด็กเรียนทั้งนั้นสังคมวงการนี้โอ้โหมึงเอาหนังสือมาเรียนหรือมึงเอาหนังสือมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหเอามาเยอะมาก <chuckles> เอามาเยอะแบบน่ากลัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นดีกรีโอ้โหยูทูบเบอร์ชื่อดังซะด้วยมีโล่ YouTube ด้วย <chuckles> อันนี้หัวหน้าห้องเราก็น้องเลนน้องเอกโอ้โหรองหัวหน้าน้องเอกเนาะเหรัญยิกประจำห้องนี้ก็นาน่าเด็กเรียนดีกรีเกรด4ทุกวิชากันเลยทีเดียวดีกรีลูกเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของ Brookhaven กันเลยทีเดียวน่าคบมากสำหรับแก๊งนี้คงจะขาดไปไม่ได้ละมั้งกับคุณครูนารีนี่เลยคุณครูนารีคุณครูสาวสุดสวยจบใหม่จากมหาลัยชื่อดังคนนี้แหละหนุ่มในโรงเรียนตามจีบกันเต็มเลยและก็คงขาดไปไม่ได้อีกแก๊งสุดท้ายแก๊งหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนดีกรีสภานักเรียนของเราโอ้โหมาจากญี่ปุ่นด้วยคนนี้เป็นลูกครึ่งหล่อโคตรสาวๆในโรงเรียนมีแต่คนชอบทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับคุณนารี
แต่สมุนเขาดูน่ากลัวไปหน่อยนะเอารถเข้าโรงเรียนด้วยนะครับเราจะมาดูกันสิชีวิตในโรงเรียนเราเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างมันจะเริ่มแบบไหนกันดีนะ
<unintelligible>
ไฮไฮเธอชื่ออะไรหรอ
เราชื่อฟิล์มเธอล่ะเธอชื่ออะไร
ชื่อมินน่ะ
ว้าวเธอสวยมากเลยอ่ะมิ้นเธอเรียนห้องเดียวกับเรานี่เราจำได้ใช่ไหม
ใช่
ภาพแรกวันนี้เราเรียนอะไรอ่ะเธอได้ดูตารางเรียนมาบ้างปะ
เหมือนน่าจะคณิตมั้งเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
ใช่ไหมวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่จ้า
คณิตศาสตร์นี่เราเรียนกับคุณครูอะไรอ่ะอันนี้แก๊งเพื่อนเธอเหรอ
ใช
ใช่จ้าสวัสดีจ้าฟิล์ม
่
เราฟิล์มนะพวกเธอชื่ออะไรกันบ้างเรามาแนะนำตัวกันทีละคนไหม
ได้จ้า
ได้สิ เราชื่อกันนะ
เราชื่อการ์ตูนนะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือมิ้นท์ใช่ไหมคนที่มาทักเรา
ใช่แหละ
ใช่จ้า
เดี๋ยวก็ใกล้เวลาเรียนกันแล้วนะพวกเราจะไปเรียนกันเลยไหม
ไปสิ
ได้นะ
เราฝากเนื้อฝากตัวเลยนะวันนี้เรามาเรียนวันแรกเลยไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรในโรงเรียนนี้เพิ่งมาเรียนวันแรกจริงๆเลยอ่ะเราเพิ่งย้ายมาจากปาจีนเราเพิ่งมาเรียนที่นี่ครั้งแรกเลย
ว้าวไกลมาก
ไกลมากเลย
เราต้องย้ายตามพ่อเรามาทำธุรกิจที่นี่อ่ะ ไปเราไปเรียนกันดีกว่าเนี่ยได้เวลาเรียนแล้วไปเรียนกัน
กันเถอะ
ไปไปไปที่นี่อันนี้ฟินเวอร์
เนี่ยเธอเห็นคนหลังห้องปะเขาคือใครอ่ะเขาเคยเรียนกับพวกเธอมาก่อนไหม
อืมเหมือนจะไม่เคยเรียนมาก่อนเลยนะ
เขาทำไมดูทำตัว introvert จังเลยอ่ะ
จริงด้วย
เขาดูเหมือนเพื่อนไม่คบหรือเขาไม่คบเพื่อนกันแน่อะเธอดูดิเขาไปนั่งอยู่คนเดียวแล้วไปนั่งอยู่หลังห้องอ่ะมันดูแบบน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยหรือเขาจะโรคจิตหรือเปล่า
จริง
ไม่รู้อ่ะผมปิดหน้าปิดตาด้วยน่ากลัวว่ะแล้วไอ้ข้างหลังเราน่ะต้นกล้าน่ะอันนั้นปลอดภัยไหมมันถือขวานมาเรียนทำไมมันบ้าหรือเปล่าไอ้นั่นน่ะ
อุ้ยมันอยู่ข้างหลังด้วย
ใช่บ้า
ผิดไรวะได้
มันได้ยินได้ยังไงเรานินทาเธอเบาๆนะเธอได้ยินได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เร็ว
เออ
เออหูแว่วเหรออุ้ยหูดีนะเนี่ยดีนะเนี่ย
หลังโรงเรียนเปล่า
อุ๊ย
แล้วอันนั้นล่ะน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะบนสแตนเชียร์เขาไม่เรียนกับเราเหรอเธอรู้จักเขาปะ
อุ้ยรู้จักนะเขาเป็น
พ่อเขาอ่ะเป็นผอ
โอ้เขาเป็นผอ
ใช่
ใช่
ก็ถือว่าเขาน่าจะมีระดับหนึ่งเนาะเส้นมีสายเส้นใหญ่ไอ้ข้างหลังนี่เรากลัวจริงๆนะไอ้ต้นกล้าเนี่ยมันถือขวานมาเรียนทำไมนะกูเอาปืนมาด้วยกันดูสิ
อุ้ย
<laughs> มันเอาปืนมาด้วย
อุ้ย
บ้าบอคนบ้าอะไรพกปืนมาเรียน
มันยิงมัน
นี่ตอน
<laughs>
เอออาวุธ
บ้าอะไรพกปืนมาเรียนบ้าบอ
ก่อนเลิ กวางอาวุธก่อน
ไอเดี๋ยวเรารอคุณครูมาดีกว่าเราอย่าไปวอกแวกไก่ข้างหลังนั้นเยอะบ้าบอคนบ้าอะไรพกปืนมาเรียนรอคุณครูมาสอนเราเลยแล้วกัน
จิต
ถูก
เข้าไปเข้าเลท
ครูจะมาหรือยังนะนี่ไงครูมาแล้ว
นักเรียนทั้งหมดตรง
สวัสดีจ้านักเรียนผู้น่ารักทุกคนทำความเคารพค่ะหัวหน้าห้อง
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมนักเรียนทั้งหมดตรง
ตรงๆด้วย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้ยกราบ
ตา
สวัสดีครับคุณคร
ดีครับ
ู
คุณครู
สวัสดีอีกรอบจ้าอันนี้ครูเพิ่งมาใหม่นะคะคุณครูชื่อนารีนะคะ เหมือนมีเด็กใหม่เข้ามาในห้องนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมเองครับ
ใช่ค่ะ
ออกมาแนะนำห้องออกมาแนะนำหน่อยค่ะ
มาแล้วครับสวัสดีครับผมเด็กใหม่นะครับแนนโนอ๋อไม่ใช่ผมฟิล์มครับผมเป็นเด็กใหม่มาจากปราจีนครับยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับนั่นทำไมใส่หน้าใส่ผมอะครูดูเหรอครูนารีนะมันใส่หน้าใส่ผมเนี่ยอะไรเนี่ย
ไหน โอเคค่ะโอเคค่ะ
ดูเนี่ยไม่ดีเลยนะคุณครูเก็บนะสั่งเก็บเลยอย่าเก็บไว้นะคุณครู
โอเคคนไหน
เอาเช็คชื่อเก็บเลยคุณครูเรียบร้อยโดนแล้ว ผมกลับไปนั่งที่ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเด็กชายคนที่นั่งหลังแฟนนะคะไม่มาเรียนด้วยกันเหรอคะ
ผมนั่งดูแบบนี้นี่แหละครับ
โอเคค่ะอันนี้ครูไม่ว่าค่ะเพราะว่าครูก็มาใหม่เหมือนกันครูก็ไม่รู้นะคะถ้าสอนมั่วก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งจบมหาวิทยาลัยดังมาค่ะ
อ๋อ
วันนี้จะสอนท่องคูณนะคะให้ทุกคนเริ่มจากแม่สองค่ะสองนะคะมาเริ่มค่ะหนึ่งสองสาม
สอง
ส
สอง
อง
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สอง สองสี่
สี่
สองสาม
สองสามหก
หก
คุณครูมันกระแทกเสียงใส่
โอ้ย
หก
ครูอ่ะครูเห็นไหมมัน2 2 4อ่ะมันกระแทกเสียงใส่คุณครูครูไม่เก็บไว้ครูเช็คเลยเดินไปเช็คมันเดินไปเช็คมันมันไม่ได้
ใครคะคนไหนพูดคะ คนไหนพูดคะหักคะแนนคนละล้านค่ะหักคะแนนคนละล้าน
มันกระแทกเสียงอ่ะ2 2 4อยู่เนี่ยเก็บนะ
ผมว่าเราไปเรียนเรื่อง
วัน
square root ดีกว่าเรื่องนี้มันง่ายเกิน
โอ้ยเรียนคนเดียวเหอะก็ไม่เรียนด้วยอ่ะ
โอ้ยเรียกคนเดียวไปเลย
ใช่ค่ะนักเรียนเราเอาเบาสมองก่อนนะคะเราอย่าเพิ่งไปหนักแน่นอะไรกับความยุ่งยากไปปานนั้นถ้าปานนั้นหนูอยากเป็นวิทยาศาสตร์เหรอลูกอันนี้คาบคณิตนะลูก
คุณจะ
อันนี้คณิตนะครูไม่ใช่วิทย์
เอาครูจบมหาลัยไหนมาเริ่มมั่วแล้วครูเนี่ยเริ่มมั่วแล้ว
อ้าว
อืม
โอเคค่ะนักเรียนทุกคนมีใครอยากเสนอความรู้อะไรอีกไหมคะอย่างเช่นตัวเองอ๋อลืมไปค่ะทุกคนช่วงนี้ช่วงปิดเทอมใช่ไหมคะโอเคค่ะตอนนี้เราช่วงนี้เราพักได้นะคะขอถามนักเรียนหน่อยค่ะว่าช่วงปิดคะ
คุณครูครับคุณครูครับคุณครูครับอยากให้นักเรียนทุกคนลุกขึ้นแนะนำตัวกันทีละคนได้ไหมครับ
ได้ค่ะโอเคค่ะ
เราจะได้กระชับมิตรกันมากขึ้นไงครับ
งั้น โอเคค่ะงั้นเริ่มจากใครดี
เอาเริ่มจากหัวหน้าห้องเลยก็ได้ครับผม
โอเคค่ะหัวหน้าห้องลุกขึ้นได้เลยนะคะ
สวัสดีครับผมชื่อเลเป็นหัวหน้าห้อง
โอเคค่ะแล้วคนต่อไปใครคะ
หนูค่ะคุณครูนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงตูนนะคะ
โอเคค่ะแล้วคนต่อไปล่ะคะ
หนูค่ะ หนูชื่อนาน่านะคะ
แล้วคนต่อไปมีใครจะแนะนำตัวอีกไหมคะ
หนูค่ะ หนูชื่อเอกค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนค่ะ
เธอเสียงดูสั่นๆนะเธอหนาวหรือเปล่า
โอ
หุ่นยนต์พี่
เราอยากรู้จักคนข้างหลังมากเลยอ่ะเขาถืออันนั้นนะครูเขาถืออาวุธเข้ามาในห้องเรียนเราอ่ะน่ากลัวมาก
โหเธอเด็กชายต้นกล้าทำไมเธอโหดจังเลยนะคะเนี่ย
ผมอยากรู้เขาเป็นโรค
รู้นี่
เอาดูมันพูดกับครูดิคุณครูผมไม่เก็บไว้หรอกเช็คครูเช็คเลยจัดการเช็คมัน
อา หักหักค่ะหักหักค่ะหัก
คุณครูดูมันถือมาดูครู กูไปแล้วเอียเนี่ยกูไปแล้ว
ช่วยครูด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยครูด้วยค่ะใครก็ได
น่ากลัว้มาก
ช่วยครูด้วยค่ะทุก้คน
โอ ย
ช่วยกดปุ่มจัดการค่ะช่วยด้วยค่ะทุกคน
โอ้
เร็วๆค่ะมีคนอาละวาด
โอ้จัดการเก็บมาเลยโอ้ยโรงเรียนอะไรเนี่ยกูไม่เรียนแล้วไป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  โอ้ย
กลับไป
หนีค่ะทุกคนแล้วหนี
และข้างหลังอย่าถืออาวุธมาอีก
หนีค่ะทุกคนอย่าไป
ไป ไป